สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภคลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีพฤษภในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อ่าใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี หรือคลิกลิงก์ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ก็ อ่าเมย์มีโปรโมชั่นให้นะคะ เดือนนี้เมย์รู้สึกว่าเมย์อยากจะดูดวงนะคะ เป็นการกุศลจากปกติเนี่ย สามสิบ นาทีเมย์จะคิดค่าครูอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้จะลดให้เหลือ สองร้อย บาทนะคะ ใครที่ทุกข์ใจ ใครที่มีปัญหานะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจจะตอบช้าหน่อยนะ เพราะว่าเมย์ทำงานประจำด้วยนะคะ อ่ะโอเคนะคะ นี่เป็นการดูแบบภาพรวมเนาะ ก็เรื่องราวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้นะคะ เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเมย์ให้รายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะ ที่ใต้คลิปเนาะ โอเค สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนะคะ เป็นอย่างไร ขออนุญาตให้ไพ่บอกด้วยค่ะ Deep Knowings ขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนนะคะ Spirit has a plan. Getting to know each other นะคะ As you reveal your innermost self to each other, your bond deepens. โอเค สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ เมย์รู้สึกว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ ความรักของคุณ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเดินทางไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่บอกว่าบางคนคุณรู้อยู่แล้วว่าจะจำเป็นที่จะต้องทำความรู้จักกับคนคนนี้ให้มากขึ้นนะคะ Spirit has a plan นะคะ เอ่อ มันเหมือนกับว่า คือจักรวาลเขามีแพลนให้คุณในเรื่องของความรัก เขามีแพลนให้คุณเสมอไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าบางครั้งแล้วเนี่ย เขาอาจจะไม่รีวิวตอนนี้ หรือว่าอาจจะยังไม่บอกคุณตอนนี้ หรืออาจจะไม่ได้ทำให้คุณเห็นตอนนี้ หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงว่าคนคนนั้นที่คุณดิวอยู่ตอนนี้เขามีแพลนด้วย ด้วย ด้วยกันกับคุณ ลึกๆคุณรู้ ลึกๆคุณสัมผัสได้นะคะ แต่เขาแค่อาจจะยังไม่บอกคุณณอารมณ์ตอนนี้หรือปัจจุบันนี้เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ โอเค เรามาดู energy ของชาวราศีพฤษภนะคะ ว่าเป็นอย่างไร ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนเป็นอย่างไร Two of Cups ว้าว ไพ่สองถ้วย บางคนมีโอกาสจะได้เจอคู่พบคู่นะคะ Five of Swords Strength บางคนคุณอาจจะทะเลาะกันมีปัญหากันในเรื่องของอีโก้ ความไม่เข้าใจกัน มีปัญหากับคนรอบข้างนะคะ แปดดาบขึ้นมาด้วย ปัญหากับคนรอบข้างค่ะ ความกดดันกับคนรอบข้างก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย รู้สึกมีความกดดันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่ถามว่าคุณยังรักคนคนนี้อยู่ไหม เมย์มองว่าคุณยังรัก และยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ไว้อยู่ บางคน แค่บางคนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในรักสามเศร้าเราสามคน เก้าถ้วยขึ้นมานะคะ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าขยายห้าดาบ เมย์มองว่า ปัญหาจุกจิกนะคะ ทะเลาะกันบ่อยมากนะ ช่วงนี้นะคะ บางคนคุณอาจจะไม่ได้ง้อเขานะ บางคนคุณรอเขามาง้อคุณอยู่นะคะ พยายามทำตัวสวยๆหล่อๆ มีความสุขไปแฮงเอาท์กับเพื่อนโดยไม่ได้สนใจเขาสักเท่าไหร่ นะคะ อ่า แปดดาบขยายสิบเหรียญ บางคนคุณอาจจะถูกกดดันจากครอบครัว ดูจาก อ่า สังคมภายนอกหรือจากคนรอบข้างนะคะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปอีกขั้นหนึ่งก็ได้ หลักๆแล้วเมย์มองว่าคุณเองอ่ะยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้อยู่ณปัจจุบัน แต่ มันเป็นปัญหารอบข้างจากคนรอบข้างคนรอบตัวที่เข้ามากดดันให้ความรักความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปอีกขั้นก็ได้ แต่ตัวคุณเองเมย์มองว่าคุณยังไม่รีบ คุณอยากที่จะให้มันไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณอยากที่จะ enjoy moment อยากจะ enjoy ที่จะมีความสุข อยากจะทำความรู้จักกับคนคนนี้ให้มากขึ้นก็ได้ บางคนคุณอาจจะเพิ่งรู้จักเขาหรือคบกันได้ประมาณปีถึงสองปี แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันยังนานไม่พอกับการที่จะตัดสินใจว่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวไหมนะคะ ช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อย มีปัญหากันบ่อย เพราะว่า ไม่ใช่ มันไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากคุณ แต่มันเป็นปัญหาที่เกิดจากความกดดันของคนรอบข้าง อาจจะมีนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ ที่เขาอาจจะหวังดีนะคะ ครอบครัวนะคะ ที่เขาอาจจะหวังดี ก็ได้นะ แล้วก็เข้ามาในลักษณะที่ว่า อยากให้คุณจริงจัง หรืออยากให้คุณมั่นคงสักทีในความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าคุณเองยังไม่พร้อมนั่นแหละนะคะ มันก็เลยมีปัญหากันเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่ว่า อ่า มีปัญหากับคนรักก็ได้ แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ได้ออกมาพูดคุยกันตรงๆ มันเป็นปัญหาที่อยู่ในความคิด มันเป็นปัญหาที่อยู่ในใจ นะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าพูดออกมาตรงๆ นะ ยังเก็บปัญหา ยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้อยู่ เพราะบางคนคุณยังอยากที่จะให้ครอบครัวเป็นครอบครัวอยู่ ถ้าในกรณีที่คุณเป็นครอบครัวแล้ว คุณไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้ มันพังลงไปนะคะ ก็ได้นะ อ่ะ โอเค ต่อไปมาดูนะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้น ของชาวราศีพฤษภว่า เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพฤษภคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีพฤษภคะ The Chariot อ่า this way and this way นะคะ ถ้าดูจากไพ่เมย์มองว่า มันเหมือนเป็นช่วงที่เขาเองอาจจะต้องเลือกระหว่างอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม จะไปซ้ายหรือจะไปขวานะคะ Ten of Cups หลักๆเมย์มองว่าเขาเองยังมีความสุขกับการได้อยู่กับคุณนะคะ เก้าถ้วยขึ้นมาเหมือนกันกับคุณเลย เขามีความสุขมากๆที่ได้ใช้เวลาร่วมกันกับคุณ ห้าถ้วยขึ้นมา King of Swords เมย์รู้สึกว่าไพ่มันเชื่อมกันน่ะ ในความดีใจในความสุข สังเกตไหมคะ ไพ่จะเชื่อมกันในรูปนี้ มันเหมือนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มีคนที่มีความสุข อีกฝั่งหนึ่งมีคนที่เสียใจอยู่ เมย์ไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่รู้ว่าเป็นเขาหรือเป็นคุณ หลักๆ เมย์มองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งคนยินดีและคนไม่ยินดีอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ที่คุณกับเขาคบกันนะคะ หลักๆ เมย์มองว่าเขาเองยังมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาเองก็ก็ยังเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุน หรืออาจจะเป็นชาวราศีกรกฎก็ได้ มันเหมือนใจเขาตอนนี้ มันทั้งทุกข์ทั้งสุขอยู่ในเวลาเดียวกันนะคะ สุขไหมสุข ทุกข์ไหมก็ทุกข์ เศร้าไหมก็เศร้า <laughs> จะพูดยังไงดีอะ อ่ะ มาขยายต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะคะ อ่ะ แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้คะ The Moon เขาไม่แน่ใจในหนทางที่เขาจะไปหรือหนทางที่เขาจะเดินในความรักความสัมพันธ์นี้ The Magician แต่เมย์มองว่าเขาเองจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เพื่อรักษาคุณไว้ พยายามที่จะรักษาความสุขที่มันมีณตอนนี้ไปให้ยาวนานที่สุดนะคะ Nine of Cups Eight of Ace of Cups ขึ้นมาเมย์มองว่าเขาหวังว่าเขาเองจะเยียวยานะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้ เขาหวังว่าเขาเองจะทำให้คุณมีความสุขกว่านี้ได้ เขาหวังว่าเขาจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ก็ได้ มันก็เลยมีไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา แต่เขามีความหวังว่าความรักนี้มันจะดีขึ้นนะคะ ความรักนี้มันจะไปได้ ขยายอีกหนึ่งใบ แฮงแมน แปดดาบเหมือนกันกับคุณ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปนะคะ คนคนนี้แม่มองว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปเลยนะ ใต้สำรับเป็นไพ่เก้าเหรียญ แต่บางคนเขาอาจจะอยู่ในจุดที่ว่าเขาอยากจะให้การเงินของเขาเป็นอิสระหรือมั่นคงก่อน คือเมย์มองว่าคนคนนี้เขาเขารักคุณนะ ไพ่สิบถ้วยเขาอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาไปถึงขั้นเป็นครอบครัวได้เลย แต่ณตอนนี้เขาไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้ไหม ว่าเขาจะให้สิ่งที่คุณต้องการหรือความคาดหวังของคนรอบตัวคุณว่า เขากลัวว่าเขาจะทำตามความคาดหวังของคนเหล่านั้นไม่ได้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมานะ อ่ะ โอเค เขาคนนั้นของชาวราศีพฤษภอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ เขาคนนั้นกับชาวราศีพฤษภอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ I'm planning talking to you ถ้าเขาไม่ได้คุยกับคุณสักพักหนึ่ง เขาจะติดต่อคุณมา I need time เขาต้องการเวลาคิดค่ะ เขาต้องการเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว ต้องการเวลาที่จะทำให้ตัวเขาเองเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ Marry me <laughs> ว้าว บางคนถ้าเขาพร้อมแล้ว เขาอยากจะบอกคุณว่า เออ เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะ เขาอยากจะอยู่กับคุณ เขาอยากจะมีคุณเป็นครอบครัว ไม่แปลกใจเพราะมีไพ่สิบถ้วยขึ้นมา I know I hurt you นะคะ สาม ขออภัยค่ะ เป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมา เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ เขารู้ว่าเขา ณ ตอนนี้เขาอาจจะให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ แต่เขาหวังว่าตัวเขาเองจะทำได้ในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้เมย์มองว่าเขาเองยังยึดติดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่อะนะ อาจจะหมาย บางคนอาจจะหมายถึงความคิดเขาหรือแพทเทิร์นการใช้ชีวิตเขาแบบเดิมๆก็ได้ I like you but โอเค เมย์มองว่าคนคนนี้เขาชอบคุณ เขารักคุณ เขาอยากจะเป็นมากกว่านี้ เขาอยากที่จะเป็นครอบครัว เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ ถ้าคุณเป็นครอบครัว ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันแล้ว เมย์มองว่าเขาอยากจะรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ เขาอยากจะเป็นคนที่ดีกว่านี้ ให้กับคุณ อยากเป็นสามีที่ดีกว่านี้ อยากเป็นภรรยาที่ดีกว่านี้ ในความสัมพันธ์ แต่ณตอนนี้เมย์มองว่าเขาเองยังติดอยู่กับจุดเดิมๆนะคะ ความคิดเดิมๆ แบบแผนเดิมๆ ความกลัวเดิมๆ ที่เขาเคยมีกับตัวเขาเองนะคะ มันเลยเป็นอุปสรรคให้ความสัมพันธ์นี้เนาะ อ่ะ โอเค มาดูซิว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีพฤษภในเรื่องของความรักในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนค่ะ Back to where you back to what you love re evaluate your desire นะคะ ไพ่บอกว่ากลับไปหาสิ่งที่คุณรัก ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นครอบครัว ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นตัวคุณเอง หรือไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นคู่ของคุณ กลับไปหา อ่า สิ่งสิ่งนั้นนะคะ re-evaluate your desire หรือบางครั้งจะหมายถึงกลับไปอยู่กับใจของตัวเองนะคะ แล้วถามตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร สิ่งที่คุณต้องการ คนที่สำคัญจริงๆ คือ คือคนที่คุณต้องการที่จะใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะ หรือคนอื่นที่เขาอาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ หรือมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ ถ้าคุณรักคนคนนี้เมย์รู้สึกว่าให้เลือกเขา ให้เลือกสิ่งที่ใจคุณต้องการ แต่ไพ่บอกว่าแต่คุณเองต้องรู้ตัวเองก่อนนะ ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ ถามตัวเองด้วยนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรในชีวิต โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะ สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภ อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง บ๊ายบายค่ะ